สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ รายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับการปฐมนิเทศนะชุดวิชา 32906 ซึ่งในชุดวิชานี้จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือการวิเคราะห์และทฤษฎีชั้นสูงทางการตลาดการเงินและการบัญชี วันนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องทฤษฎีทางด้านการตลาดนะครับเป็นสำคัญนะเฉพาะรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งทางด้านการตลาดนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งในด้านของการเงินในด้านการบัญชีก็ตามเนี่ยในการทำการวิจัยเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในระดับปริญญาเอกเนี่ยนะครับเราต้องมีการวิจัยก็คือการทำดุษฎีนิพนธ์ตอนนี้ดุษฎีนิพนธ์เนี่ยก็คือการวิจัยในการวิจัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะยกอะไรมาตามที่เราชอบอยากจะทำเรายกเอาหัวเรื่องมาได้แต่ว่าเราคงต้องมีทฤษฎีรองรับนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของกรอบแนวคิดและวิธีการในการทำการวิจัยซึ่งจำเป็นที่จะต้องอิงทฤษฎี นะครับขั้นสูงเป็นสำคัญเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ปล่อยลอยไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะตรงนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องของทฤษฎีนะครับเกี่ยวกับศาสตร์นั้นๆเป็นสำคัญนะฮะทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าเวลาเรากำหนดเนี่ยกรอบแนวคิดเราต้องบอกให้ได้ว่าเราเอามาจากไหนเอามาพัฒนากรอบแนวคิดนั้นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็น หลักการหรือเนื้อหาชัดๆเนี่ยนะครับผมก็อยากจะขอเรียนอย่างนี้นะฮะในด้านของการที่จะกำหนดกรอบแนวคิดได้นั้นนักศึกษาควรจะได้มีการอ่านตำรามามากผมอยากจะขอเสนอแนะอย่างนี้ว่าตำราไม่ว่าจะเป็นตำราการตลาดหรือทางด้านใดก็ตามโดยเฉพาะทางด้านการตลาดนั้นเนี่ยนักศึกษาควรจะต้องอ่านตำราการตลาดนะครับ ย้อนกลับไปถึงเบื้องต้นนะฮะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2จนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับว่าในเรื่องของการตลาดนั้นเนี่ยทฤษฎีต่างๆมันได้พัฒนามาอย่างไรเพราะผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าทฤษฎีชั้นสูงทางด้านการตลาด ปกติแล้วเนี่ยเดิมทีเดียวนะฮะเรามักจะพูดกันว่าการตลาดไม่มีทฤษฎี รองรับนะครับแต่เป็นหลักการทั้งนี้ก็คือนักการตลาดนะครับในรุ่นก่อนๆก็ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตลาดยังพัฒนากันมาไม่นานนักเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำมาใช้เราก็บอกเราเอาหลักการทางด้าน การตลาดเนี่ยมาใช้นะฮะอ้างอิงตรงนั้นแต่เราอาจจะไม่พูดว่าเป็นทฤษฎีเราเพียงแต่บอกว่าเป็นหลักการเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ผ่านเลยมาแล้วหลายสิบปีนะฮะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ ที่ไอแนวคิดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันได้มีการพัฒนามานะฮะแล้วก็มีการทดสอบกันมาโดยเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่ามีทฤษฎีบางทฤษฎีถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับจริงแล้วเนี่ยศาสตร์ทางด้านการตลาดมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย นอกจาก เวลาที่เปลี่ยนแล้วก็มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะหาแนวทางวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะแก้ปัญหาทางด้านการตลาด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะเราถึงต้อง มีการเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีที่มาที่ไปมาถึงปัจจุบัน แล้วเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบางครั้งเนี่ยทฤษฎีที่ทำมาแล้วยังใช้ได้อยู่ ก็มันก็คือใช้ได้นะฮะแต่ว่าเราจะนำมาใช้หรือไม่ในช่วงใดเท่านั้นเองนะฮะเหมือนกับว่ามีเครื่องมือมาเยอะ แต่ปรากฏว่าก็จะหยิบเอามาใช้เนี่ยเอาทฤษฎีของใครมาใช้นะครับ ในด้านของทฤษฎีการตลาดนะฮะก็เป็นความคิดรวบยอด บอกแล้วเป็นความคิดรวบยอดนะฮะและสมมุติฐานทางการตลาดนะฮะที่ได้รับการตรวจสอบทดลองมาหลายครั้งจริง ๆ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ ว่ามันมีการตรวจสอบนะแล้วก็มีการทดลองใช้มา แล้วก็ประสบผลสำเร็จบางส่วน หรือไม่ประสบผลสำเร็จเราก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้เป็นทฤษฎีการตลาดได้นะฮะ เราได้มีการทดลองมาโดยตลอด จนสามารถอธิบายข้อเท็จจริง คาดคะเนทำนายเหตุการณ์ทางการตลาดนะครับจนเป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็ประกอบไปด้วยทฤษฎีต่างๆ ที่ได้ใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะก็คือทฤษฎีสภาพแวดล้อม ทฤษฎีแบ่งส่วนตลาด แล้วก็ทฤษฎีในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเพื่อใช้ในการกำหนดกลยุทธ์การตลาด ตรงนี้ก็เรียนว่าจริงแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆไอ้ทฤษฎีพวกนี้เนี่ยนะครับที่เรา นำมา อ้างอิงก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของการศึกษานะฮะในด้านของกำหนดกลยุทธ์การตลาดในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆ หรือสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เพราะว่าในการทำการตลาดนั้นเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันและความอยู่รอดในตลาดนะฮะให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะกระทำได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็หวังว่าไอ้ sustainable เนี่ย เราต้องมีความยั่งยืนนะฮะทฤษฎีสำคัญก็ประกอบไปด้วยทฤษฎี Matrix นะของกลุ่มที่ปรึกษาบอสตันนะครับ อันนี้ก็ BCG นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะพูดถึงในด้านของแบ่งออกเป็นบล็อกต่างๆนะฮะแล้วก็เราก็เลือกว่าโอเคนะตอนนั้นเนี่ยณ situation ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเราจะตัดสินใจอย่างไร เราจะ สามารถที่จะทำอะไรที่จะ penetrate เข้าไปในตลาดไหม หรือคือหมายว่าเจาะตลาดเข้าไปไหม หรือเราจะสามารถที่จะสร้างตลาดนะฮะ หรือว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้สามารถเข้าสู่ตลาดได้นะครับ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะคือ situation หรือสถานการณ์จากที่วิเคราะห์แล้วไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ เราก็ต้องทำการ retrenchment ก็คือการตัดทอนนะฮะไม่อยู่ในตลาดนั้นต่อไปนะครับ ตอนนี้ ทฤษฎี Matrix ของ Ansoff นะฮะทฤษฎี การบริหารแบบ Balance Scorecard นะครับทฤษฎี Five Force หรือ 5 แรงนะครับของพอตเตอร์และทฤษฎีของเพสเทลนะฮะวิเคราะห์เพสเทลซึ่งพวกนี้เนี่ยนะในรายละเอียดผมคิดว่านักศึกษาเนี่ยได้มีการศึกษามาบ้างแล้วแต่ว่าการจะหยิบใช้เมื่อไหร่ตรงนั้นเนี่ยนะครับทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยนักศึกษาคงจะต้องให้ความสนใจกับตรงนี้นะฮะว่าแต่ละอันนั้นมันใช้กับอะไรนะครับเราจะเอามาใช้เมื่อไหร่ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าการที่เราทำการวิจัย นะครับเพื่อหาเหตุผลต่างๆหรือการกำหนดกลยุทธ์การตลาดนั้นเนี่ยนะก็จะดูถึงว่าความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันต่างๆเหล่านั้นผมก็อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วในด้านของการที่เราจะกำหนดไอ้กรอบแนวคิดทางด้านการตลาดขึ้นมานั้นเนี่ยนะฮะตรงนี้มันคงจะต้องดูถึงว่าที่มันมีที่มาที่ไปไหมเรานำแนวคิดทฤษฎีของใครมานะฮะแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเชื่อมโยงกันทั้งหมดหรือไม่หรือเชื่อมโยงกันเฉพาะบางส่วนนะครับแล้วก็ดึงพวกนั้นเนี่ยมาปฏิติประต่อซึ่งจริงๆทั้งหมดแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะก็คือตัวแปรต้น กับตัวแปรตามเนี่ยต้องมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันแต่ถามว่าสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันสัมพันธ์ยังไงก็คงจะต้องกลับไปดูทฤษฎีต่างๆเหล่านี้มันมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้ามันไม่สัมพันธ์กันเลยอันนี้ก็คงจะลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้ ทฤษฎีต่างๆนั้นเนี่ยเราใช้อ้างนะในการที่มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับครับตอนนี้ทฤษฎีการตลาดนะฮะอยากจะเรียนว่าเป็นข้ออธิบายที่เป็นรากฐานอยู่บนความรู้ที่สามารถพิสูจน์ทดลองได้มีความสมเหตุสมผลสามารถนำมาใช้คาดการณ์ได้อันนี้ก็อย่างที่ได้เรียนนะครับว่าตัวนี้มันต้องมีทฤษฎีที่จะ นำมาสนับสนุนไม่ใช่หมายถึงว่าเราหยิบยกขึ้นมาเฉยๆเอามาอ้างโดยไม่มีการอ้างเลยผมเองก็มักจะถามนักศึกษาเสมอนะครับว่ากำหนดกรอบแนวคิดต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณเอามาจากแนวคิดทฤษฎีของใคร มิได้หมายความว่าเราหยิบขึ้นมาเรานึกจะบอกอยากจะทำแล้วบอกว่าไอ้ตัวนี้มันสัมพันธ์กับตัวนี้ตัวนี้มันสัมพันธ์กับอะไรซึ่งแล้วมันเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ามันไม่ใช่เราก็คงจะยอมไม่ได้นะฮะในด้านของการที่จะบอกว่ามันมีแนวคิดทฤษฎีนะครับในส่วนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอให้ท่านนักศึกษานั้นให้ความสำคัญอย่างมากเลยในเรื่องของแนวคิดทฤษฎีผมเองเนี่ยไม่อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับในด้านของการที่ดูเฉพาะผิวเผินในทฤษฎีต่างๆผมอยากให้ศึกษาทฤษฎีมันมีไม่มากนักนะครับสาวกลับไปเลยที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนะจริงๆแล้วเนี่ยท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเป็นอาจารย์เก่าๆรุ่นเก่าเนี่ยก็มักจะบอกว่าไปดูให้หมดนะฮะถ้าหากว่ามีการเขียนไว้ที่ไหนอย่างไรไหมใครแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างไรเนี่ยนะฮะไปดูที่มาที่ไปซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราได้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดนะครับ อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่นำแนวคิดทฤษฎีทางการตลาดหรือนำการตลาดมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวกำหนดกลยุทธ์นะครับ ครับอันนี้ คำว่าทฤษฎีนะก็อยากจะเรียนนิดนะมาจากภาษากรีก 5 คำด้วยกันนะครับคำแรกก็คือ theory นะครับก็หมายถึงสิ่งที่ถูกมองเห็น การถูกมองและการปรากฏขึ้นอันนี้ผมก็จะอาศัยว่าบนสกรีนเนี่ยนะฮะที่ปรากฏแล้วก็บอกให้ท่านได้ติดตามนะครับคำว่า theory แล้วก็หมายถึงกริยาอาการนะฮะ องค์การมองนะครับกริยา อาการสำรวจนะในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคำว่า theorist ก็หมายถึงผู้พิจารณาผู้ทำกริยาอาการนะครับ และตั้งคำถามกับตนเองเพื่อพยายามเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ก็นะครับอันนี้เพียงแต่ว่าให้ได้ทราบถึงคำว่าที่มาของ theory หรือทฤษฎีนะว่ามาอย่างไงเพราะฉะนั้นคำว่า theory นะครับหมายถึงการพยายามเข้าใจในสิ่งนั้นๆหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า theorema นั้นก็หมายถึงสิ่งที่ผู้มองสรุปขึ้นว่าสิ่งที่ผู้มองเห็นนะครับคืออะไรนะจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า5คำนี้นะครับเป็นภาษากรีกที่มาเป็นคำของ คำว่า theory ในด้านของคำอธิบายในทฤษฎีจะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดซึ่งทฤษฎีจะมีความแตกต่างกันนะเนื่องจากคำอธิบายตั้งอยู่บนหลักปรัชญาที่แตกต่างกันองค์ประกอบของทฤษฎีก็ประกอบไปด้วยแนวคิดนะครับข้อเสนอ หรือสมมุติฐานและเหตุการณ์ที่มีกระบวนการพิสูจน์จากข้อเสนอหรือสมมุติฐานเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเรียนว่าต้องมีที่มาที่ไปนะฮะมันมีเหตุมีผลนะครับมิได้หมายความว่ามันหยิบยกขึ้นมาเฉยๆนะครับมันจะต้องมีแนวคิดมีข้อเสนอมีสมมุติฐานและเหตุการณ์ที่กระบวนการการพิสูจน์นะครับจากข้อเสนอหรือสมมุติฐานนะฮะ ทีนี้ความสำคัญผมก็อยากจะ ย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งนะครับจะพูดถึงความสำคัญของทฤษฎีการตลาดทฤษฎีการตลาดมีความสำคัญในด้านการดำเนินการทางการตลาดนะฮะอันนี้ก็เรียนว่าในทางปฏิบัติทางด้านการตลาดมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าทางเรื่องของการวิจัยเท่านั้นนะครับในด้านของความสำคัญของทฤษฎีการตลาดเนี่ยมันเป็นข้อสรุปนะครับหรือสรุปข้อเท็จจริงต่างๆทางการตลาดเพราะฉะนั้นนักการตลาดเนี่ยนะครับถ้าได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสรุปข้อเท็จจริงต่างๆทางการตลาดได้นะและประเด็นที่2นั่นก็คือเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของตัวแปรทางการตลาดนะครับจะดูว่าถ้าทำการวิจัยแล้วเนี่ยตัวแปรต้นมันมีอะไรบ้างทางด้านการตลาดสุดท้ายมันตัวแปรตามนะมันสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับและมันมีความสำคัญที่จะต้องทำการวิจัยหรือไม่หรือแม้กระทั่งการดำเนินการทางการตลาดก็ตามนะครับมันจำเป็นที่จะทำในสิ่งนั้นไหมแล้วก็ขยายความอันที่3นั่นก็คือขยายความหรือตีความเหตุการณ์ทางการตลาดนะครับอันนี้ก็ในด้านของตัวแปรต่างๆก็จะบอกถึงเหตุการณ์ทางการตลาดที่มันจะมีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับสุดท้ายแล้วออกมาตัวแปรเป็นตัวแปรตามก็เป็นผลนะครับที่เราสามารถที่จะ นำมา ใช้ได้นะฮะว่าโอเคสิ่งที่เราคาดหวังหรือเป็นสิ่งที่เรา ตั้งสมมุติฐานเป็นการ ทดสอบสมมุติฐานนะครับว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่นะฮะ แล้วก็ช่วยใน การสังเกตการต่างๆทางด้านการตลาดว่าเกิดอะไรขึ้น และเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่ก็คือเหตุผลต่างๆที่จะให้คำตอบทางด้านการตลาดให้นักการตลาดเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับว่าโอเคจากการศึกษานั้นเนี่ย จากการสังเกตการต่างๆทางการตลาดนะครับที่จะเป็นทางด้านปริมาณทางด้านคุณภาพก็แล้วแต่เนี่ยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะในที่ 5 ก็คือทำนายหรือคาดเดาเกี่ยวกับผลลัพธ์เหตุการณ์ต่างๆทางด้านการตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วในด้านการวิจัยเนี่ยเป็นการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับผลลัพธ์ทางการตลาดเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการต่อไปเราก็สามารถที่จะหาเหตุผลนะครับตรงนี้ได้ว่าโอเคถ้าเหตุผลตรงนี้เราสามารถที่จะรับได้และเห็นได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ แล้วจากนั้นก็เป็นการถ่ายทอดความรู้ทางการตลาดนะครับอันนี้ก็เอาละเมื่อได้ผลมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำผลต่างเหล่านั้นมาถ่ายทอดความรู้นะครับถ้าเป็นองค์การต่างๆก็จะรู้ว่าเหตุผลต่างๆในการที่จะต้องทำการแก้ไขหรือว่าในการที่จะกลยุทธ์การทางการตลาดในเชิงรุกเนี่ยนะฮะเราควรจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็ให้คุณค่าแก่การศึกษาอันนี้ก็คือในเรื่องการศึกษาก็คือว่าในด้านทฤษฎีการตลาดเนี่ยจะทำให้ผู้ศึกษานั้นได้รู้ว่าที่มาที่ไปนะครับของทฤษฎีทางด้านการตลาดมาอย่างไรไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องเพียงแต่ว่าประสบการณ์เท่านั้นอันนี้ก็จะก่อให้เกิดการวิจัยโดยสามารถระบุตัวแปรที่เกี่ยวข้องได้แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆทางการตลาดจริงๆแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่เรานำทฤษฎีต่างๆเหล่านี้มาใช้นะครับด้วยดูด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะเราคาดหวังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะได้นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะมาใช้นะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาต่อไปนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการปฐมนิเทศนะครับคือให้ข้อมูลกับนักศึกษานะครับ ได้ ปฏิบัติตัวนะฮะอย่างไรในด้านของการเตรียมการในการที่จะ ศึกษา ต่อไปในด้านของวิชาการตลาดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นอ่านหนังสือนะให้ครบนะครับมากๆในวารสารในอะไรต่างๆให้มากนะครับ ครับสวัสดีครับ